โรงเรียนวังเหนือวิทยา โรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ที่อยู่เหนือสุดของจังหวัดลำปาง
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ลำปาง ลำพูน
ขอให้ทุกท่านลืมภาพเหล่านั้นไปได้เลย
เพราะที่นี่เราทำได้มากกว่านั้น
เพราะที่ เราทำได้มากกว่านั้นเพราะเรามุ่งมั่นตั้งใจพัฒนานักเรียนในทุกๆด้าน
ภายใต้คำขวัญ สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา จรรยาประทับใจ
โรงเรียนวังเหนือวิทยาตั้งอยู่เลขที่ สี่สี่เจ็ด หมู่ สี่ ตำบลวังเหนือ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง
มีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง ไร่ สามสิบ ตารางวา รับผิดชอบเขตพื้นที่บริการจำนวน แปด ตำบล รวม แปดสิบ หมู่บ้าน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ที่มีนักเรียนกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน
เพราะผู้ปกครองและนักเรียนเชื่อมั่นว่า
โรงเรียนวังเหนือวิทยาสามารถพานักเรียนก้าวสู่ความสำเร็จได้
บริหารงานโดย นายเทวิน เย็นใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนวังเหนือวิทยา
เพราะที่นี่เราบริหารด้วย ดับเบิลยู เอ็น ดับเบิลยู เอส Plus โฟร์ คิว Model
ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มตามศักยภาพ เพื่อเติมเต็มความฝันของพวกเขา
ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนวังเหนือวิทยา อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน โรงเรียนวังเหนือวิทยาขอนำเสนอระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามเกณฑ์พิจารณาและคะแนน พิจารณาสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามประเด็นหัวข้อดังนี้ครับ
ประเด็นที่ หนึ่ง การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สาม ปีการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เห็นถึงแนวคิดและวิธีการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของสถานศึกษา
โรงเรียนวังเหนือวิทยาได้มีนโยบายการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนวังเหนือวิทยามีแนวทางรูปแบบการบริหารจัดการของสถานศึกษาสะท้อนแนวคิดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของสถานศึกษา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ประเด็นที่สอง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนวังเหนือวิทยาได้มีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทั้ง ห้า ขั้นตอน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยดำเนินงานสอดคล้องอย่างเป็นระบบ มีการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ได้จัดการดำเนินงานการเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม ได้มีการดำเนินการคุ้มครองนักเรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ ประเด็นที่สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนวังเหนือวิทยามีภาคีเครือข่ายและวิธีการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนวังเหนือวิทยามีภาคีเครือข่ายและวิธีการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ ให้ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา ประเด็นที่สี่ การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตามและการประเมินผลการดำเนินงานส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนวังเหนือวิทยามีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความตระหนักมีความรู้ความเข้าใจระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาตลอดจนการพัฒนาทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียน จัดให้มีการนิเทศติดตามส่งเสริมสนับสนุนและให้ขวัญกำลังใจแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาในการดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาตลอดจนการเสริมสร้างทักษะชีวิตและคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่องมีการประเมินผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการส่งเสริมความปลอดภัยการส่งเสริมทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนเพื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ประเด็นที่ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนวังเหนือวิทยามีการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการเสริมสร้างความปลอดภัยทักษะชีวิตและคุ้มครองนักเรียนที่มีผลต่อคุณภาพของนักเรียน นักเรียนในโรงเรียนมีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้านและความสามารถในการดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งผลต่อประสิทธิภาพของสถานศึกษา ชุมชน และท้องถิ่น